สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บันทึกพิศวง เชื่อว่าหลายคนคงเคยดูแอนิเมชันของดิสนีย์กันมาบ้าง และตอนเด็กๆ คงมีบางคนเคยอิจฉาเจ้าหญิงกับเจ้าชายในนิทานเหล่านั้น แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงผลงานศิลปะชื่อดังของโลก 3 ชิ้น ซึ่งอาจทำลายความฝันในวัยเด็กของหลายคนได้ ก่อนอื่น ขอนำเสนอผลงานชิ้นเอกอันดับหนึ่งที่ชื่อว่า Las Meninas ให้ทุกคนได้ชมค่ะ ในวันที่ 16 สิงหาคม ปี 1957 ปิกัสโซได้เริ่มทำความเข้าใจผลงานต้นฉบับของภาพ Las Meninas ด้วยการถอดองค์ประกอบต่างๆ และตีความภาพขึ้นใหม่ และในวันที่ 30 ธันวาคมของปีเดียวกัน เขาก็ได้สร้างภาพดัดแปลงของ Las Meninas มากถึง 45 ชิ้น และเมื่อรวมผลงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ภาพชุดนี้ทั้งหมดจึงมีมากถึง 58 ชิ้น ผลงานชิ้นเอกนี้แท้จริงแล้วคืออะไร ถึงได้ทำให้ปิกัสโซผู้มีอายุเกือบ 80 ปีในตอนนั้นหลงใหลจนไม่อาจหยุดวาดได้ Las Meninas ผลงานที่ทำให้ปิกัสโซต้องก้มศีรษะยอมรับในความยิ่งใหญ่ และยังได้สร้างภาพดัดแปลงขึ้นมาใหม่ถึง 58 ชิ้น ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน 3 ภาพวาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เคียงข้างกับภาพโมนาลิซาและ The Night Watch แถมยังเป็นสมบัติล้ำค่าของพิพิธภัณฑ์ปราโด ในกรุงมาดริดอีกด้วย ทำไมภาพนี้ถึงมีชื่อเสียงขนาดนี้ เมื่อมองครั้งแรก อาจดูเหมือนภาพวาดธรรมดา แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียด คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่าง แต่กลับไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร ทุกคนลองทายกันดูไหมคะ ว่าภาพนี้วาดจากมุมมองของใคร และใครคือตัวเอกที่แท้จริงในภาพนี้ ถ้าตอบว่าเป็นมุมมองของจิตรกรแล้วก็ได้0 คะแนนค่ะ เพราะชายทางด้านซ้ายที่กำลังวาดภาพอยู่นั้น ก็คือจิตรกรเบลัสเกสนั่นเอง มาลองดูให้ละเอียดขึ้นอีกหน่อย จะเห็นว่าที่ผนังด้านหลัง มีกระจกเงาอยู่ และถ้าซูมเข้าไปในกระจก จะเห็นเป็นภาพของพระราชาและพระราชินี แห่งราชวงศ์ฮับบวร์กแห่งสเปน ซึ่งฉากตรงหน้านี้ก็คือภาพของเจ้าหญิงตัวน้อยวัย5 ขวบ พร้อมเหล่าข้ารับใช้ที่กำลังทำความเคารพต่อพระราชาและพระราชินี ดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆเห็น อาจเป็นเพียงสิ่งที่คนอื่นอยากให้คุณเห็นเท่านั้นก็ได้ นอกจากนี้ คนแคระสองคนในภาพยังเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในราชสำนักสมัยนั้น พวกเขาถือเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมในวัง อีกหนึ่งความน่าสนใจคือ ภาพวาดของจิตรกรในภาพนี้ มีสัดส่วนเหมือนกับภาพจริงที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ปราโด ของกรุงมาดริดทุกประการ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ภาพที่เขากำลังวาดอยู่ ก็คือภาพนี้นี่เอง เรื่องราวของภาพดูซับซ้อนลึกซึ้ง เมื่อมองดูเผินๆแล้วยากที่จะอธิบายหรือตีความ หลายคนก็คงมีมุมมองต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่น่าสงสัยคือ ภาพวาดนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง ดูเป็นเรื่องที่ชวนให้คิดในเชิงปรัชญามาก ลองสังเกตดูที่พระเจ้าเฟลิเป้ที่ 4 พระราชบิดา พระอัยกา และพระปยกา หรือก็คือพ่อ ปู่ และทวดของพระองค์ คุณเห็นลักษณะร่วมอะไรบ้างในหน้าตาของพวกเขา ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือคางที่ยาวมากกว่าปกตินั่นเอง ลักษณะการเจริญเติบโตของกระดูกขากรรไกรล่างที่ผิดปกติ ซึ่งมักมาพร้อมกับปัญหาการสบของฟัน ทำไมราชวงศ์นี้ถึงมีลักษณะของใบหน้าที่เด่นชัดขนาดนี้ เราจะเก็บคำถามนี้ไว้ก่อน แล้วมาดูภาพที่ 2 ชื่อภาพ Prince Philip Prospero ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินผู้มีชื่อเสียงมากคนเดิม เบลัสเกส โดยเด็กน้อยในภาพนี้ ดูจากชื่อภาพเราก็สามารถเดาได้ ว่าเขาคือเจ้าชายน้อย แต่ทุกคนสังเกตไหมคะ ว่าเขาสวมกระโปรงสุ่มแบบเด็กผู้หญิง และที่เอวยังมีกระดิ่งเล็กๆแขวนอยู่หลายใบ นอกจากนี้ผิวของเขายังขาวซีด ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ภาพรวมทั้งหมดของเขาไม่มีความสดใสร่าเริงแบบเด็กทั่วไปเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นี่คือคำถามข้อที่ 2 ของวันนี้ ขอทดไว้ก่อนนะคะ เรามาดูภาพที่ 3 กันต่อ เชื่อว่าสาวๆหลายคนน่าจะรู้จัก เจ้าหญิงซีซี่ เจ้าหญิงผู้เลอโฉมที่แต่งงานเข้าสู่ราชวงศ์ แต่เธอกลับไม่ต้องการทำหน้าที่ตามโชคชะตาของตัวเอง เธอไม่มีความสนใจในตำแหน่งเจ้าหญิง หรือพระราชินีเลยแม้แต่น้อย เธอปฏิเสธงานในวัง และรักการท่องเที่ยว อิสระเสรีคือสิ่งที่เธอปรารถนา เธอกลายเป็นนักท่องเที่ยวตัวแม่ในยุคนั้น และมีแฟนคลับจากทั่วโลกที่หลงใหลในตัวเธอ แต่คนที่ดูไม่สนใจโลกอย่างเธอ กลับจบชีวิตอย่างน่าเศร้า เมื่อเธอถูกลอบสังหารระหว่างการเดินทาง ซึ่งเป็นการจากไปที่ทั้งรวดเร็วและน่าสงสัย แล้วเบื้องหลังเหตุการณ์นี้มีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ จากการสืบค้นของเราและทีมงาน พบว่า 3 คำถามข้างต้น ที่ดูเหมือนไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนั้น กลับถูกเชื่อมโยงด้วยสิ่งเดียวกัน นั่นคือเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง กับการแต่งงานร่วมสายเลือดในราชวงศ์ ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องมากถึง 3,000 คน มาร่วมกันเข้าสู่เรื่องราวของวันนี้ไปพร้อมกันค่ะ ในประเทศยุโรปส่วนใหญ่ พระมหากษัตริย์มักมีต้นกำเนิดจากราชวงศ์ขุนนางเดียวกัน ก่อนมีพระมหากษัตริย์ ต้องมีตระกูลก่อน มีตระกูลหนึ่งที่มีชื่อว่าฮับส์บวร์ก ซึ่งเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่ทรงอิทธิพล และปกครองดินแดนที่กว้างที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป ต้นกำเนิดของราชวงศ์ฮับส์บวร์กเริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 6 ที่ประเทศฝรั่งเศส โดยบรรพบุรุษของราชวงศ์นี้ เป็นดยุคแห่งแคว้นอัลซัส ได้ทำสงครามเพื่อขยายอำนาจไปทั่วบริเวณลุ่มแม่น้ำไรน์ทางฝั่งตะวันตก จนกระทั่งในปี 1273 รูดอล์ฟที่ 1 ดยุคแห่งฮับส์บวร์ก ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระมหากษัตริย์แห่งเยอรมนี ซึ่งนี่นับเป็นจุดเริ่มต้น แห่งความรุ่งเรืองของราชวงศ์ฮับส์บวร์ก เพื่อขยายอำนาจของราชวงศ์ รูดอล์ฟที่ 1 ได้ใช้วิธีการแต่งงานทางการเมือง โดยพระองค์ทรงยกพระธิดาทั้ง 6 พระองค์ ให้แต่งงานกับขุนนางชั้นสูงในประเทศต่างๆของยุโรป ทำให้สมาชิกในราชวงศ์ฮับส์บวร์กและอำนาจของพวกเขา แผ่ขยายไปยังตระกูลใหญ่ต่างๆทั่วทั้งยุโรป บางทีอาจเป็นเพราะราชวงศ์ฮับส์บวร์กมีจุดเริ่มต้นจากการแต่งงานทางการเมือง พวกเขาจึงเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการแต่งงาน และอำนาจทางการเมืองเป็นอย่างดี ทำให้พวกเขาใช้สิ่งนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญ ตลอดการปกครองของราชวงศ์ ในศตวรรษที่ 16 ราชวงศ์ฮับสบวร์กถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนหลัก คือออสเตรียและสเปน ในช่วงเวลานี้ สเปนได้เข้าสู่ยุคทอง และกลายเป็นอาณาจักรที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินแห่งแรกของโลก โดยมีอาณานิคมอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลก สามารถกล่าวได้ว่า สเปนในยุคนั้นคือผู้ที่ครองโลก ดังนั้นเหล่าขุนนางเหล่านี้จึงให้ความสำคัญกับสายเลือดสีน้ำเงินของราชวงศ์เป็นอย่างมาก พวกเขาเชื่อว่า ผิวยิ่งขาวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมองเห็นเส้นเลือดสีน้ำเงินได้ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งทำให้สามารถแยกความแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป รวมถึงแยกจากชาวมัวร์สทางตอนใต้ของประเทศสเปน ที่พวกเขามองว่าเป็นชนชั้นที่ต่ำต้อยกว่าได้ แล้วพวกเขาหมกมุ่นกับเรื่องนี้ถึงขนาดไหน ในสมัยนั้น การแต่งงานในหมู่ราชวงศ์เป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไป พวกเขาต้องการรักษาสายเลือดให้บริสุทธิ์ที่สุด จึงยืนยันว่าการแต่งงานต้องเกิดขึ้น ระหว่างสมาชิกของราชวงศ์ชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งทำให้ตัวเลือกมีอยู่น้อยมาก และหากไม่ระมัดระวัง ก็อาจเผลอแต่งงานกับญาติของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น คาร์ลที่ 5 แห่งสเปน พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับอิซาเบลลา เจ้าหญิงแห่งโปรตุเกส ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระองค์เอง ทั้งสองมีพระโอรส ชื่อว่าเฟลิเป้ที่สอง ซึ่งต่อมาได้อภิเษกสมรสกับแอนนา เจ้าหญิงแห่งออสเตรีย ผู้ซึ่งเป็นทั้งลูกสาวของพระขนิษฐา และเป็นหลานสาวของพระองค์เอง จากการแต่งงานครั้งนี้ ทั้งสองมีพระโอรส ชื่อว่าเฟลิเป้ที่ 3 ซึ่งได้อภิเษกสมรสกับมาการิตา ผู้เป็นลูกสาวของพระปิตุลา หรือลุงแท้ๆของพระองค์ และมีพระโอรส ชื่อเฟลิเป้ที่ 4 ซึ่งในบรรดาลูกหลานของราชวงศ์ทั้ง 4 รุ่นนั้น มีเด็กที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากทั้งหมด 8 คน และยังเป็นลูกสาวอีกด้วย เพื่อให้มีผู้สืบราชบัลลังก์ต่อไป เฟลิเป้ที่ 4 จึงอภิเษกสมรสอีกครั้ง กับแมริอาน่า ผู้เป็นลูกสาวของพระขนิษฐา หรือก็คือหลานแท้ๆของพระองค์เอง ซึ่งก็คือคู่กษัตริย์ในภาพวาดชื่อดัง อย่างลาสเมนินัส ที่เราได้เห็นกันในภาพแรกนั่นเอง ตอนที่แอดพยายามทำความเข้าใจความสัมพันธ์ในราชวงศ์นี้ บอกตามตรงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกันไปหมด เลยขอนำแผนผังครอบครัวมาให้ทุกคนดู เพื่อสัมผัสถึงความซับซ้อนของพวกเขา สรุปได้ว่า ในสมัยนั้นไม่มีใครตระหนักถึงอันตรายของการแต่งงานในสายเลือดเดียวกันทำให้เฟลิเป้ที่ 4 และมาริอาน่ามีลูกด้วยกัน 3 คน ซึ่งล้วนเป็นผลจากการแต่งงานระหว่างเครือญาติที่มีมาหลายรุ่น ผลที่ตามมาก็น่าเศร้ามาก ลูกคนแรกคือเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตเทเรซาที่ปรากฏในภาพวาดลาสเมนินัส โดยเธอถูกมั่นหมายให้แต่งงานกับลุงแท้ๆของตัวเองตั้งแต่เกิด ดังนั้นจึงต้องมีการวาดภาพเหมือนของเธอหลายภาพ เพื่อส่งไปให้ว่าที่สามีในอนาคตที่อาศัยอยู่ในออสเตรีย ซึ่งเราสามารถพูดได้ว่า ภาพเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนภาพโปรไฟล์สำหรับการหาคู่ และเพื่อแสดงถึงความสง่างามในฐานะว่าที่จักรพรรดินีในอนาคต เธอจึงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าของเด็ก แต่กลับต้องใส่คอร์เซ็ตที่เป็นเสื้อชั้นในของผู้หญิงในยุคนั้น ซึ่งรัดรอบตัวแน่นมากจนส่งผลเสียต่อร่างกาย ถือเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากสำหรับเด็ก เจ้าหญิงมาการิตาเทเรซา เติบโตขึ้นมาด้วยบุคลิกที่อ่อนโยน และมีความสามารถด้านศิลปะสูง แต่ในบรรดาลูก5คนของเธอ มีถึง4คนที่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก ส่วนตัวเธอเองก็เสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ในวัยเพียง 21 ปีเท่านั้น ลูกคนที่2ของกษัตริย์คู่นี้ ก็คือเจ้าชายพรอสเปโร ผู้ที่ปรากฏในภาพวาดชื่อดังภาพที่2ที่เราได้เห็นกัน เด็กในราชวงศ์ยุคนั้นมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก โดยเฉลี่ยแล้ว เด็ก5คนจะรอดชีวิตเพียง1คนเท่านั้น หลายคนในยุคนั้นจึงเชื่อว่า อาจเป็นเพราะคำสาปหรือโรคร้ายประจำตระกูล ในกรณีของเจ้าชายพรอสเปโร พระองค์ทรงมีร่างกายที่อ่อนแอ และประชวรอยู่แล้ว ดังนั้นทางราชวงศ์จึงเรียกตัวนักพยากรณ์และนักบวชจำนวนมากมาทำพิธี รวมถึงให้สวมกระดิ่งเล็กๆที่เอวเพื่อปัดเป่าวิญญาณร้าย และยังมีกระเป๋าใส่สมุนไพรสำหรับป้องกันโรคระบาดด้วย นอกจากนี้ยังมีการสังเกตว่าเด็กผู้ชายมักมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าเด็กผู้หญิง พวกเขาจึงให้เจ้าชายแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิง เพื่อลวงปีศาจไม่ให้มาพรากชีวิตเขาไป แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ได้ช่วยอะไรได้จริงๆ เพราะเพียง1ปีหลังจากที่ภาพนี้วาดเสร็จ เจ้าชายพรอสเปโรก็เสียชีวิตด้วยวัยเพียง4ขวบ บางทีจิตรกรอย่างเบลัสเกสอาจสัมผัสได้ถึงชะตากรรมของเจ้าชายตัวน้อยพระองค์นี้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมภาพวาดถึงได้แฝงไปด้วยความเศร้าอย่างที่เห็น และที่น่าเศร้ายิ่งกว่าก็คือ ไม่นานหลังจากวาดภาพนี้เสร็จ เบลัสเกสเองก็เสียชีวิตตามไปเช่นกัน แต่ฝันร้ายยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากนั้น ราชาและราชินีคู่นี้ได้ให้กำเนิดลูกคนที่3 ซึ่งก็คือคาร์ลอสที่2 พระโอรสองค์สุดท้ายของราชวงศ์ฮับสบวก ตามหลักการทางพันธุกรรม หากพ่อและแม่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด โอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมจะมีน้อยมาก หรือเรียกว่าสัมประสิทธิ์เลือดชิดเท่ากับ0 ย้อนกลับไปที่คราวที่ 5 แห่งสเปนในรุ่นแรก สัมประสิทธิ์นี้อยู่ที่ 0.025 แต่เมื่อถึงรุ่นที่ 4 ซึ่งก็คือเจ้าชายพรอสเปโร สัมประสิทธิ์นี้กลับเพิ่มสูงขึ้นถึง 0.254 เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน หากพี่น้องแท้ๆ หรือพ่อกับลูกแต่งงานกัน ลูกที่เกิดมาจะมีค่าสัมประสิทธิ์ 0.250 แต่เจ้าชายพรอสเปโรมีค่าสูงกว่านั้น นั่นหมายความว่าโรคทางพันธุกรรมทั้งที่แสดงออกมา และที่ซ่อนอยู่ในยีนของครอบครัวนี้ จะมีโอกาสถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปสูงมาก ผลจากการผสมเลือดชิดหลายรุ่นนี้ทำให้คาร์ลอสที่2ต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรคร้ายตั้งแต่เกิด พระองค์เริ่มตรัสได้ตอนอายุ4ขวบ และเดินได้ตอนอายุ8ขวบ แต่เมื่อถึงวัย30ปี กลับดูเหมือนคนชรา พระวรกายบวมโต เต็มไปด้วยโรคเรื้อรัง นอกจากนี้ พระองค์ยังมีลักษณะผิดปกติที่ร้ายแรง เช่นคางยื่นผิดรูปมากที่สุดในราชวงศ์ มีความบกพร่องทางสติปัญญา เป็นผู้พิการ เป็นโรคลมชัก และแม้กระทั่งมีปัญหาด้านการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ทำให้พระองค์ไม่มีผู้สืบราชบัลลังก์ และสวรรคตขณะมีพระชนมพรรษา 39 พรรษา โดยราชวงศ์ฮับสบวร์กแห่งสเปนที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ก็ถึงคราวล่มสลายไปพร้อมพระองค์ อาณาจักรที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดิน ต้องสูญเสียความยิ่งใหญ่ และตกจากบัลลังก์ของโลกไปในที่สุด นี่คือเรื่องราวของฝั่งสเปน ทีนี้เรามาพูดถึงฝั่งออสเตรียกันบ้าง ซึ่งสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือเจ้าหญิงซิซี่ ผู้ซึ่งอภิเษกสมรสกับฟรานซ์โจเซฟที่ 1 ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอเอง ในช่วงเวลานั้น อำนาจของราชวงศ์ฮับสบวร์กแห่งออสเตรีย เริ่มเสื่อมถอยลงในยุโรป และการที่เจ้าหญิงซิซี่แต่งงานในเครือญาติ ก็ส่งผลให้ไม่มีพระโอรสที่แข็งแรงพอจะเป็นทายาทสืบบัลลังก์ทำให้มหาอำนาจอื่นๆในยุโรปจับตามองราชวงศ์นี้อย่างใกล้ชิด เหตุนี้เองที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมในชีวิตของเจ้าหญิงซิซี่ ในระหว่างการเดินทางครั้งหนึ่ง เธอถูกลอบสังหารโดยนักอนาธิปไตยชาวอิตาลี ซึ่งหลังจากถูกจับได้ ผู้ก่อเหตุยังกล่าวว่า ฉันแค่ต้องการทำร้ายใครสักคนในราชวงศ์เท่านั้น เจ้าหญิงซิซี่ผู้โชคร้าย ไม่สามารถหนีชะตากรรมอันน่าเศร้าของชีวิตในราชวงศ์ได้ ในขณะที่ฟรานซ์โจเซฟที่ 1 พระราชสวามีของเธอ ก็ไม่มีผู้สืบทอดโดยตรง จึงจำเป็นต้องแต่งตั้งหลานชายของพระองค์ขึ้นเป็นรัชทายาทแทน ในปี 1914 หลานชายของฟรานซ์โจเซฟที่ 1 ซึ่งก็คืออาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์มกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี ถูกลอบสังหาร โดยชายหนุ่มชาวเซอร์เบียที่ใช้อาวุธปืน และเหตุการณ์นี้เองได้กลายเป็นชนวนสำคัญ ที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 หลังจากนั้นไม่นาน พระเจ้าฟรานซ์โจเซฟที่ 1 ก็สวรรคตระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และราชวงศ์ฮับสบวร์กแห่งออสเตรียก็ล่มสลายไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเราสามารถกล่าวได้ว่า การแต่งงานในสายเลือดเดียวกัน กลายเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่การล่มสลาย ของทั้งสองราชวงศ์นี้ในท้ายที่สุด คนกว่า 4,000 คนในราชวงศ์นี้ มีการแต่งงานทั้งหมด 73 ครั้ง โดยในจำนวนนั้นมีถึง 51 ครั้ง ที่เป็นการแต่งงานระหว่างคนที่มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดอย่างใกล้ชิด โดยในยุคนั้น การแท้งหรือการเสียชีวิตของเด็กทารกก่อนอายุ1ขวบเป็นเรื่องปกติ โดยเฉลี่ยแล้วเด็ก 5 คน จะมีเพียง1คนเท่านั้นที่รอดชีวิตจนถึงอายุ 10 ปี แต่เด็กที่รอดชีวิตก็ต้องเผชิญกับปัญหาความผิดปกติทางร่างกาย และชะตากรรมที่มักจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ความพยายามของเหล่าขุนนาง ที่มุ่งหวังจะรักษาความบริสุทธิ์ทางสายเลือด กลับกลายเป็นสิ่งที่นำพาโศกนาฏกรรมมาสู่พวกเขาในท้ายที่สุด เพราะความหลงใหลในความเหนือกว่าที่ไม่มีอยู่จริง และความคิดแบบยึดติดที่คร่ำครือขาดปัญญาทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับบทลงโทษจากกฎแห่งธรรมชาติ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับการแต่งงานในสายเลือดเดียวกันของราชวงศ์ฮับสบวร์กบ้าง เชิญคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง เมื่อก่อนเคยเห็นโพสต์หนึ่งในอินเทอร์เน็ต ที่บอกว่าเหตุผลที่แต่ละคนลดน้ำหนักสำเร็จมีหลายแบบ บางคนลดน้ำหนักเพื่อสวมเสื้อผ้าสวยๆ บางคนต้องการสร้างรูปร่างที่ perfect บางคนมีแรงบันดาลใจที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับสาวอวบคนหนึ่ง เธอลดน้ำหนักได้ถึง 53 กิโลกรัม เพียงเพื่อชายคนหนึ่งที่ไม่มีตัวตน จากเด็กสาวเจ้าเนื้อจ้ำม่ำกลายเป็นสาวสวยสุดเป๊ะได้ยังไง เธอผ่านอะไรมาบ้าง และใช้วิธีไหนถึงสามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะมาเล่าประวัติชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจของโมโตโยชิคานะให้ฟังกันค่ะ ตัวเอกของเรื่องในวันนี้ โมโตโยชิคานะ เกิดเมื่อปี 1994 ที่เมืองอิชิฮาระ จังหวัดชิบะ ประเทศญี่ปุ่น ตอนเป็นเด็ก คานะมีรอยยิ้มที่สดใสน่ารัก และมีหุ่นเหมือนเด็กทั่วไป แม้จะมีแก้มยุยๆดูอวบอิ่ม แต่กลับยิ่งเพิ่มความน่ารักของเธอเข้าไปอีก แต่ศักยภาพของความอ้วนนั้นไร้ขีดจำกัด เพราะครอบครัวโมโตโยชิเกือบทุกคน ต่างมีรูปร่างอวบอ้วน จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีกรรมพันธุ์ที่ส่งผลให้เกิดภาวะอ้วนได้ หรือบางทีอาจจะเป็นนิสัยการกินที่สืบทอดกันมาในครอบครัว แถมคุณแม่ของฮันนะยังทำอาหารเก่งมาก ลองนึกภาพว่าถ้าทุกวันมีของอร่อยเต็มโต๊ะไปหมดแบบนี้ จะมีใครอดใจไม่กินเยอะได้บ้าง ยิ่งเมื่อทุกคนในครอบครัวนั่งกินด้วยกันอย่างมีความสุข เห็นคนอื่นกินอย่างอร่อยอร่อย ก็ยิ่งทำให้เจริญอาหารมากขึ้นตามไปด้วย จนในที่สุด ปริมาณอาหารที่บ้านนี้ก็ขยับจากเยอะ กลายเป็นเยอะพิเศษไปเลย ตั้งแต่จาน ชาม หรืออุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกิน ต่างก็เป็นของที่ใหญ่กว่าปกติทั้งหมด แน่นอนว่าปริมาณอาหารที่คันนากิน ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเมนูพิเศษที่แม่ของเธอทำขึ้นมาค่ะ ในฐานะที่คันนะเป็นหลานสาวคนแรกของบ้านโมโตโยชิ เธอจึงได้รับความรักจากทุกคนในครอบครัวอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นปู่ ย่า หรือพ่อแม่ พวกเขาต่างก็กลัวว่าคันนะจะหิว ทุกครั้งที่มีของอร่อย ก็จะรีบยื่นให้เธอราวกับแข่งกันเอาใจ เธอยังไม่ทันกินขนมปังก้อนใหญ่ในมือหมด ปู่ก็ส่งช็อกโกแลตมาให้เธออย่างใส่ใจ พอช็อกโกแลตหมด ย่าก็เรียกเธอให้มากินคุกกี้อีก พอกินคุกกี้เสร็จ พ่อก็ยื่นชูครีมแสนอร่อยมาให้อีก ในการเลี้ยงดูแสนหวานขนาดนี้ ปากของคันนาแทบไม่เคยหยุดเคี้ยวเลย นอกจากนี้ บ้านของเธอยังมีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง คือการวางขนมไว้ทั่วทุกมุมบ้าน และมันไม่ใช่ตู้หรือกล่องเก็บขนมแบบที่หลายคนจินตนาการไว้ แต่ขนมและของหวานในบ้านของคันนะจะกระจายอยู่ตามที่ต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าอยากกินเมื่อไหร่ ก็สามารถหยิบกินได้ทันที แม้แต่ในตู้เก็บของข้างอ่างอาบน้ำก็ไม่ใช่สบู่แบบที่คนอื่นใช้ แต่กลับกลายเป็นที่ซ่อนคุกกี้ของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะ ลิ้นชัก หรือที่ไหนก็ตามที่คันนะเอื้อมถึง จะต้องมีขนมวางอยู่เต็มไปหมด ที่พีคที่สุดคือ แม้แต่ในปลอกหมอน ยังยัดมัชเมลโล่เอาไว้ด้วย นี่ถือว่าไม่ใช่บ้านธรรมดาแล้ว แต่มันคือบ้านขนมหวานในเทพนิยายก็ว่าได้ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยของอร่อยมากมาย น้ำหนักของคันนะก็เหมือนปากของเธอที่หยุดไม่อยู่ เริ่มทะยานขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนอายุ 12 ปี จากเด็กน่ารักเจ้าเนื้อตัวน้อยๆ กลายเป็นเด็กที่มีน้ำหนักถึง 65 กิโลกรัม ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำหนักของผู้ใหญ่ และหนักกว่าเด็กคนอื่นในวัยเดียวกันเกือบเท่าตัว พอเข้าสู่ช่วงมัธยมต้น น้ำหนักของคันนาก็พุ่งทะลุไปถึง 80 กิโลกรัม สำหรับคันนาที่เติบโตมากับความรัก และการเอาใจใส่จากครอบครัว เธอไม่เคยรู้สึกเลยว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลกระทบอะไรกับเธอ ในสายตาของพ่อแม่ คันนายังคงเป็นลูกสาวสุดที่รักที่ไม่มีใครมาแทนได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องน้ำหนัก และรูปร่างของเธอเลย แม้ว่าสำหรับเด็กสาวในวัยแรกรุ่น รูปร่างแบบนี้จะดูเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ แต่สำหรับคันนะแล้ว เธอคิดว่าแค่ได้กินเค้กและอาหารอร่อยๆ ก็ถือเป็นความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว ดังนั้นเส้นทางการกินของคันนะจึงยังคงดำเนินต่อไป แถมยังดูเหมือนว่าจะยิ่งกินมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่พอไปโรงเรียน คันนะกลับกลายเป็นคนละคน เพราะนิสัยการกินของเพื่อนๆที่โรงเรียนแตกต่างจากครอบครัวของเธออย่างสิ้นเชิง ทุกคนกินแค่3มื้อหลัก และกินขนมเล็กน้อยเป็นบางครั้งเท่านั้น แถมปริมาณอาหารในแต่ละมื้อก็ยังไม่พอสำหรับคันนะเลยด้วยซ้ำ แต่เพราะเธอรู้สึกกังวลกับสายตาของคนรอบข้าง มื้อกลางวันของคันนะจึงดูไม่ต่างจากเพื่อนๆ ทว่าปริมาณอาหารที่ธรรมดาแบบนี้ ไม่มีทางเติมเต็มกระเพาะอันไร้ก้นบึ้งของเธอได้ ทุกครั้งที่คันนะหิว เธอมักจะแอบไปที่ห้องน้ำเงียบๆ เพื่อจัดการมื้อเสริมลับๆของตัวเอง เธอจะเติมปริมาณอาหารที่ขาดหายไปให้ครบ พอเลิกเรียนกลับมาบ้าน เธอก็ยิ่งผ่อนคลายเต็มที่ ใช้เวลาไปกับขนมมากมายอย่างมีความสุข ในฐานะคนที่คลั่งไคล้ช็อกโกแลตอย่างหนัก คันนาจะราดซอสช็อกโกแลตหนาๆลงบนคุกกี้ทุกชิ้น ส่วนเครื่องดื่มช่วงบ่าย เธอจะเทช็อกโกแลตจำนวนมากลงในนม แล้วนำไปอุ่นในไมโครเวฟ กลายเป็นช็อกโกแลตร้อนที่เข้มข้นสุดๆ เมื่อช็อกโกแลตร้อนจับคู่กับคุกกี้ช็อกโกแลตแบบนี้ คนธรรมดากินเข้าไปคงเป็นเบาหวานได้ไม่ยาก แต่สำหรับคันนะ นี่เป็นแค่ของว่างเรียกน้ำย่อยเท่านั้น เพราะมื้อหลักยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ พอคันนะกินขนมที่แคลอรี่สูงปรี๊ดหมดเกลี้ยงแล้ว ท้องยังไม่ทันได้พัก ก็ถึงเวลามื้อเย็นอีกครั้งแล้วค่ะ มื้อเย็นของบ้านคันนะมักจะเป็นเหมือนงานเลี้ยงเนื้อสุดอลังการ โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยอาหารแสนอร่อย สเต็กเนื้อชิ้นโตๆ ราดซอสทาท่าแบบจัดเต็ม แค่มองผ่านหน้าจอก็รู้สึกได้เลย ว่าแคลอรี่ทะลุเพดาน สำหรับบ้านโมโตโยชิแล้ว การกินให้อิ่มจนถึงขีดสุด ถือเป็นกฎของครอบครัว ไม่ว่าจะมีอาหารมากแค่ไหน คันนะก็สามารถกวาดเกลี้ยงโต๊ะได้ทุกครั้ง แม้เธอจะลูบท้องพร้อมกับบอกว่า ไม่ไหวแล้ว กินไม่ลงแล้ว แต่คุณแม่ของเธอก็ยังคงยกของหวานหลังมื้ออาหารมาให้ตามธรรมเนียมเดิมอยู่ดี เพราะใช้ชีวิตแบบกินไม่ยั้งอย่างต่อเนื่อง น้ำหนักของคันนะจึงพุ่งสูงขึ้นไม่หยุด แถมเธอยังกลายเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมากอีกด้วย แค่นั่งเฉยๆก็เหงื่อไหลท่วมตัว ราวกับเพิ่งออกมาจากห้องซาวน่า โดยในคาบพละครั้งหนึ่ง เพื่อนผู้ชายเห็นเธอเหงื่อไหลเหมือนน้ำตก จึงตั้งฉายาให้เธอว่าน้ำมันหมู แม้จะมีเพื่อนบางคนที่ไม่สนใจเรื่องพวกนี้ แต่คันนะก็ยังต้องเผชิญความลำบากจากความอ้วนทั้งทางร่างกายและจิตใจ แน่นอนว่าคณะเองก็ไม่ใช่ไม่เคยคิดจะลดน้ำหนัก เธอเคยพยายามเปลี่ยนเมนูอาหาร หันมากินข้าวกับผักและซุปมิโซะแทนเนื้อสัตว์ แต่การลดน้ำหนักในบ้านโมโตโยชิ ที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนแบบนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลย ก็ในเมื่อขนมแสนอร่อยสามารถหาได้ทุกที่ทุกเวลา แถมคนในครอบครัวยังเอาแต่กินอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำมัน น้ำตาล และเกลือ แล้วใครจะห้ามใจไหว การลดน้ำหนักได้สำเร็จในสภาพแวดล้อมแบบนี้ มันไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ เมื่อเห็นอาหารแสนอร่อยตรงหน้า คันนะก็นึกถึงวลีเด็ด ที่พ่อชอบพูดว่า ของหวานกับของคาวอยู่คนละกระเพาะกัน ดังนั้นคันนะจึงยึดมั่นในแนวคิดของพ่อ และหาข้ออ้างที่ดูไม่สมเหตุสมผลให้กับการกินไม่ยั้งของตัวเอง ด้วยการตัดสินใจ ใช้ขนมหวานแทนอาหารหลักเพื่อลดน้ำหนัก เธอราดถั่วแดง ครีมสด และซอสช็อกโกแลตลงบนข้าวสวยขาวๆ เพราะคิดว่าเมื่อกินเข้าไป มันจะลงไปอยู่ในกระเพาะสำหรับของหวาน จึงไม่มีทางทำให้อ้วนอย่างแน่นอน แต่ผลจากการลดน้ำหนักแบบหลอกตัวเองนี้ทำให้น้ำหนักของคันนะเป็นตามสิ่งที่เธอทำ เพราะมันพุ่งขึ้นไปถึง 95 กิโลกรัม ซึ่งมากกว่าก่อนจะลดน้ำหนักซะอีก นี่คือน้ำหนักที่สูงที่สุดของเธอในชีวิตนี้ ความพยายามในการลดน้ำหนักครั้งแรกของเธอ จบลงด้วยความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง พร้อมกับน้ำหนักที่แตะจุดพีคที่สุด ในขณะที่คันนารู้สึกหดหู่กับความล้มเหลวครั้งนี้ โชคชะตาก็นำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาสู่ชีวิตเธอ วันหนึ่ง ขณะที่คันนาไปเล่นที่บ้านเพื่อน เธอก็ได้พบกับรักแรกของเธอ หนุ่มรูปงามจากซีรีส์การ์ตูน เรื่องโมบิลสูทกันดั้ม ซึ่งก็คือตัวละครหนุ่มน้อยหน้าสวยคล้ายผู้หญิงที่ชื่อว่าทีเอเรีย คันนาตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น และเริ่มสะสมสินค้าต่างๆ ที่เกี่ยวกับทีเอเรีย เธอวางของสะสมเรียงรายเต็มโต๊ะ เพื่อชื่นชมความงามของเขาทุกวัน หลังจากนั้น ในการนัดรวมตัวกับกลุ่มเพื่อนครั้งหนึ่ง เพื่อนๆได้เสนอไอเดีย ให้ทุกคนลองแต่งคอสเพลย์เป็นตัวละครที่ตัวเองชื่นชอบ คันนาตอบตกลงด้วยความตื่นเต้น และความสุขเต็มเปี่ยม แต่พอคันนาสวมชุดคอสเพลย์เข้าไป เธอก็พบว่าคนในกระจกที่เต็มไปด้วยเนื้อส่วนเกินนั้น ไม่ได้ดูเหมือนทีเอเรียเลยแม้แต่น้อย แต่กลับดูเหมือนคนอ้วนที่ใส่เสื้อผ้าแปลกๆ ร่างกายที่เจ้าเนื้อของเธอ แทบจะทำให้ชุดคอสเพลย์ขาดออกจากกัน แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว คันนาก็ไม่สามารถถอยกลับได้ เธอจึงต้องจำใจไปตามแผนที่วางไว้ ผลของการไปงานการ์ตูนครั้งนี้ก็คือ เธอถูกทุกคนเมินเฉย เพื่อนๆต่างก็ถูกขอถ่ายรูปกันหมด ส่วนคันนากลับยืนอยู่ที่มุมหนึ่งแบบทำตัวไม่ถูก เมื่อเธอยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว เธอไม่รู้เลยว่าควรทำยังไงดี จนกระทั่งได้ยินเสียงกระซิบของคนรอบข้าง คันนาก็ฉุกคิดขึ้นมาทันที ว่าเพราะรูปร่างที่อ้วนของตัวเองทำให้ไอดอลในดวงใจต้องขายหน้า ความรู้สึกผิดที่มีต่อไอดอลกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้คันนาตัดสินใจลดน้ำหนัก เพราะความรักที่เธอมีต่อทีเอเรียทำให้เธอพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ดังนั้นในวัย 17 ปี คันนาจึงตั้งเป้าหมายว่าจะต้องผอมให้ได้ เพื่อให้มีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับทีเอเรีย คันนาได้เริ่มต้นเส้นทางการลดน้ำหนักอีกครั้ง เมื่อเทียบกับครั้งก่อนที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ครั้งนี้เธอมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิม อย่างแรกที่เธอทำก็คือการควบคุมอาหาร แต่แทนที่จะอดอาหารเหมือนคราวก่อน คันนาเลือกใช้วิธีการทดแทนอาหาร โดยการควบคุมแคลอรี่ให้พอเหมาะ แล้วเปลี่ยนจากอาหารประเภทเนื้อสัตว์ไขมันสูง มาเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งทั้งแคลอรี่ต่ำ มีประโยชน์ และยังทำให้อิ่มท้องได้ด้วย การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในเส้นทางการลดน้ำหนักนี้ ทุกครั้งที่มีเวลา คันนาจะขึ้นวิ่งบนลู่ออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญแคลอรี่ให้ได้มากที่สุด ในเวลาที่รู้สึกท้อแท้และอยากจะยอมแพ้ เธอจะหยิบรูปของทีเอเรียขึ้นมา และบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ทำให้ทีเอเรียต้องขายหน้าเด็ดขาด สู้ต่อไปนะ แน่นอนว่าการเลิกกินขนมแบบหักดิบเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะในบ้านของเธอเต็มไปด้วยลูกอมและขนมหวาน ถ้าเผลอเมื่อไหร่ ความอยากกินก็จะถูกกระตุ้นขึ้นมาทันที แต่เพื่อไอดอลของเธอแล้ว คันนาถึงกับเลิกเชื่อคำโกหกที่ว่า ของหวานอยู่อีกกระเพาะหนึ่งไปเลย แม้จะปฏิเสธขนมทุกอย่างที่คนในครอบครัวหยิบยื่นให้ แต่ท้องของเธอก็ยังร้องด้วยความหิว ในเวลาที่อยากกินขนมสุดๆ คันนาเลือกใช้วิธีการดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อควบคุมความหิว แต่ไม้ตายที่เด็ดที่สุดก็คือ เธอเอาการ์รูปของไอดอลไปวางไว้ตามมุมต่างๆ ที่ซ่อนขนมทุกจุดในบ้าน และบอกกับตัวเองเสมอ ว่าถ้าฉันเผลอแอบกินขนมเมื่อไหร่ นั่นเท่ากับว่า ฉันกำลังทรยศไอดอลของฉัน ในช่วงแรก ทุกคนยังคงกังวลว่าคันนาจะล้มเลิกกลางคันอีกหรือเปล่า แต่เมื่อได้เห็นความตั้งใจของเธอ ที่ปฏิเสธขนมหวานอย่างเด็ดขาด ทุกคนก็รู้สึกประทับใจในความพยายามของเธอ จึงหยุดยื่นขนมให้เธออีกต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้คันนะ พ่อกับแม่ก็ร่วมออกกำลังกาย และวิ่งไปพร้อมกับเธอด้วย ในบรรยากาศของครอบครัวที่อบอุ่น และเป็นแรงผลักดันให้เธอแบบนี้ คันนะจะล้มเหลวได้ยังไง ด้วยความพยายามอย่างหนัก และความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ โดยไม่พึ่งการดูดไขมันหรือยาลดความอ้วน คันนะค่อยๆ ลดน้ำหนักลงอย่างช้าๆด้วยตัวเอง เส้นทางการลดน้ำหนักที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความอดทนนี้ กินเวลายาวนานถึง 2 ปีเต็ม ในที่สุด คันนะก็เปลี่ยนจากเด็กสาวน้ำหนัก 95 กิโลกรัม กลายเป็นสาวน้อยน้ำหนัก 42 กิโลกรัมที่สวยสมใจ เรียกได้ว่าคันนะตอนอายุ 17 ปี และคันนะตอนอายุ 19 ปี แทบจะเป็นคนละคนกันเลยก็ว่าได้ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ พ่อแม่ของคันนะก็ลดน้ำหนักไปได้คนละกว่า 20 กิโลกรัมเช่นกัน จนในที่สุด น้ำหนักของทุกคนในครอบครัวก็กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่สุขภาพดีและสมดุลค่ะ จากสาวหน้ากลมแก้มยุ้ย กลายเป็นสาวหน้าเรียวสวยได้ นี่แหละคือพลังแห่งไอดอล นอกจากความมุ่งมั่นและความทุ่มเท ที่คณะมีต่อไอดอลแล้ว การสนับสนุนจากครอบครัวก็เป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ หลังจากลดน้ำหนักสำเร็จ คณะไม่เพียงมีใบหน้าที่สวยขึ้นกว่าเดิม แต่บุคลิกของเธอก็กลายเป็นคนที่สดใสร่าเริงมากขึ้น แม้ว่าร่างกายของเธอจะยังมีร่องรอยจากช่วงที่เคยอ้วนอยู่บ้าง แต่โชคดีที่เธอยังอายุน้อย อีกไม่นานก็จะกลับมาฟื้นฟูได้อย่างสมบูรณ์ คณะที่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก มีความรู้สึกมากมายที่อยากแบ่งปัน เธอบอกว่า จากที่เมื่อก่อนแทบไม่มีเสื้อผ้าใส่ ตอนนี้เธอสามารถใส่เสื้อผ้าที่อยากใส่ได้อย่างอิสระ แถมยังได้คอสเป็นตัวละครที่ชื่นชอบได้อย่างสบายใจ จึงทำให้เธอมีความสุขมาก นอกจากจะได้คอสเพลย์อย่างอิสระแล้ว การลดน้ำหนักยังทำให้เกิดเรื่องราวสนุกอีกหลายอย่าง คณะยังกล่าวในบทสัมภาษณ์ว่า หลังจากผอมลงแล้ว มีหลายคนมาสารภาพรักกับเธอ แต่เธอก็ยังคงทุ่มเทหัวใจให้กับโลก 2D เท่านั้น จึงไม่ได้สนใจเรื่องความรักกับใครเลย หลายคนบอกว่า คนอ้วนก็มีแววเป็นคนสวยได้ และโมโตโยชิคันนะ ก็ได้พิสูจน์คำพูดนี้ด้วยการกระทำของเธอเอง ใบหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ง่าย ๆ แต่รูปร่างสามารถสร้างขึ้นมาด้วยความพยายาม ขอแค่เราควบคุมการกิน และลุกขึ้นมาออกกำลังกาย คนที่ไม่เคยสนใจเราในวันนี้ สักวันหนึ่งอาจต้องรู้สึกเสียดายที่มองข้ามเราไป อย่างที่รู้กันดีว่าการลดน้ำหนักนั้นยากแค่ไหน เรื่องราวของคณะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่หรือเปล่าคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะคะ ครั้งหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ และเนื้อหาที่น่าสนใจอีกแน่นอน สวัสดีค่ะ